สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีดาบนะครับเป็นคาตานะ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ โรงงานนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ชุดนี้นะครับ สามเล่มนี้เล่มละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วย แล้วก็มีกล่องบุผ้าอย่างดีให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มไปดูทีละเล่มกันเลยนะครับ เล่มแรกนะครับ สีแดงล้วนนะครับ แบบนี้เลย อ่า เริ่มจากด้ามจับนะครับ ด้ามจับจะทำด้วยไม้แล้วก็หุ้มด้วยหนังกระเบนเทียมสีขาวนะครับ พันด้วยผ้าสีแดงสองหมุดไม้ไผ่นะครับ ชุดสึบะนะครับจะเป็นอลอยนะครับ รูปตัวนี้จะเป็นรูปเสือนะครับ นี่เห็นไหม อ่า ฝักดาบนะครับจะทำจากไม้แล้วก็ทำสีแดงเงานะครับ พันด้วยเชือกสีแดงเหมือนกันนะครับ ขนาดความยาว หนึ่งร้อยสาม เซนติเมตรนะครับ ขนาดปกติเลย โอเค ดูเล่มถัดไปนะครับ เล่มนี้นะครับก็จะเป็นขนาดคาตานะ หนึ่งร้อยสาม เซนติเมตรเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นสีแดงดำนะครับ เริ่มจากด้ามจับก่อน ด้ามจับจะทำด้วยไม้แล้วก็หุ้มด้วยหนังกระเบนเทียมสีแดง พันด้วยผ้าสีดำสองหมุดไม้ไผ่นะครับ ชุดสบะจะเป็นอลอยเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นลายมังกรนะครับ กำลังอยู่บนคลื่นน้ำเนาะ โอเค ฝักดาบนะครับจะทำด้วยไม้แล้วก็ทำเป็นสีแดงดำนะครับ พันด้วยผ้าสีดำอีกทีนึงนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสาม เซนติเมตร เล่มต่อไปนะครับ เล่มนี้นะครับจะเป็นสีขาวล้วนนะครับ โอเค ด้ามจับนะครับจะทำด้วยไม้แล้วก็หุ้มด้วยหนังกระเบนเทียมสีขาวนะครับ พันด้วยผ้าสีขาวสองหมุดไม้ไผ่ ชุดสึบะชุด fitting จะเป็นอลอยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูปนี้เลย นี่นะครับ สวยงามนะครับ ฝักดาบนะครับจะทำจากไม้แล้วก็หุ้มด้วยหนังกระเบน อ่ะ ฝักดาบนะครับ โทษที ฝักดาบทำด้วยไม้แล้วก็ทำเป็นสีขาวเงานะครับ แล้วก็พันด้วยผ้าสีขาวนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาใบดาบให้ดูนะครับ ใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็ก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ โรงงาน โอเคครับ ต่อไปเรามาดูใบดาบกันนะครับ ใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็ก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ โรงงานนะครับ ฮามอนเทียม หนึ่ง ร่องเลือดนะครับ ก็ นี่นะครับ ฮามอนเทียม หนึ่ง ร่องเลือดเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขนาดความยาวของใบดาบอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ปลายดาบก็รับคมหักมุมคิสกิเทียมนะครับ สันหนาจะอยู่ที่ เจ็ด มิล เปิดคมหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ โรงงานนะครับ ฮาบากิจะเป็นอลอยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ ฟันขวดน้ำฟันไม้ไผ่เล็กๆได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ฟันไม้ไผ่แบบใหญ่ๆนะอ่าเพราะว่าสินค้าตามราคานะครับ คุณภาพตามราคาเนาะชุดนี้นะครับ เล่มละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วย มีกล่องให้นะครับ เป็นกล่องบุผ้าอย่างดีเลยนะครับ โอเค ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนะครับเนาะโอเคครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่สามเล่มนะครับ สีแดงล้วนนะครับ สีแดงดำแล้วก็สีขาว โอเคครับ สุดท้ายนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ